อกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาสุ วิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมา ธรรมาปริตาธรรมามหากตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตาธรรมนาธรรมามหากตาตาธรรมาสัมมาทานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมยปัจจโยวิสยปัจจโยอุปานิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาร
ใบนางามแดง ล้วนผิวผ่องอาศัยสติบ่ลงไหลเมื่อกาตั้งกาละมรณะกันสัมปายังโบตมังอนุกัมปิมังปะชังโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาได้จาเป็นกรรมในไปมา
เออนั่นแหละไปทุบโต๊ะเลย
สาธุสกมันตจักวาเลสาตาเยกาสันตุเทวตาเชิญยังเตปาและเตปินฝูงองค์อิน
ครับ ลองดูห้องอันนี้มันเป็นห้อง แบบ อ๋อครับ อ่า อ่าครับโอ้ขอบพระคุณมากๆเลย ครับยินดีไว้มีอะไรทางนี้บอกได้เลยนะครับครับผมขอบพระคุณ
อ่าครับลำดับต่อไปเราได้ไหว้พระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญขึ้นนะโมพร้อมกันครับ นะโม ตัสสะภะคะ
ต่อไปก็เชิญคณะเจ้าภาพพร้อมทั้งคณะศรัทธาทุกท่านได้รับพร ยะถาวะลิวะหาอุปกปติอิชิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถา จันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี วุฒ ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
แล้วก็เป็นบุญของผมนะครับ เป็นสถานที่ สร้างชื่อเสียงให้กับ ชาวพะเยา นะครับ ก็ อยากจะให้เรือนนี้นะครับ เป็นปลื้มมากๆครับผม ขอบพระคุณท่านมากครับ
ขอบพระคุณคุณบุรีจารุโชติรัตนสกุลนะคะ ในฐานะเจ้าของเฮือนล้านนาปิกมาเป็นกำเมืองตอนนะเจ้าตะกี้เป็นโอ้ยเลยนะเจ้า ชาเย็นของเฮาเนี่ยเปิ่นรับประกันเลยว่าเป็นชาเย็นที่อร่อยที่สุดในจังหวัดพะเยานะเจ้า ไปลองชิมได้เลยเจ้าตีซุ้มกาแฟของเฮานะเจ้า อาจารย์เปิ่นนั่งท่าเฮาอยู่แล้ว หลังจากตีพิธีกรได้บิ้วอารมณ์ของผู้ฟังมาระดับหนึ่ง
เชิญอาจารย์ครับ โอ้โห ครับหนึ่งสอง ครับ
จุ่มเย็นเหมือนน้ำป่าทำเขาเขียวอยู่ที่ไหน เมื่อได้ย่างได้เที่ยวของสุขกลมเกลียว มีศีลมีธรรม ปัญญาตั้งอยู่พระ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ประธานหอการค้ากลุ่มภาคเหนือตอนบน และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจังหวัดพะเยาเป็นอย่างมาก ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการ ทำพิธีรับขวัญเฮือนล้านนาปุญญตาลในวันนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ของเฮือนล้านนาปุญญตาล ซึ่งกระผมได้ตั้งปณิธานไว้ว่า หนึ่ง เพื่อ สร้างสถานที่นี้สร้างให้เป็นสาธารณประโยชน์แก่ชุมชน ใช้ ชุมชนรอบข้างเพื่อให้มีรายได้ มีเงินทองหมุนเวียนในชุมชน เป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวเปิดทำพิธีรับขวัญเฮือนบุญญาตาลต่อไปขอบคุณครับ
ประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัด ภาคเหนือตอนบนสอง นะครับ ท่านหัสนัยแก้วกุลบวชภูธร เมืองพะเยา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นวันดีนะครับ สังเกตก็จะมี งานขึ้นบ้านใหม่ งานมงคล หลายๆแห่งนะครับ อย่างวันนี้ช่วงเช้าผมก็ไปขึ้นบ้านใหม่ที่ จังหวัดเชียงรายมานะครับ แล้วก็กลับมา ร่วมพิธีทำบุญรับขวัญเฮือนล้านนาบุญญาตาลช่วงบ่ายวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ วัตถุประสงค์ของ คุณบุรีจารุโชติรัตนสกุลนะครับ ในฐานะเจ้าของเฮือนล้านนาบุญญาตาลนะครับ วัตถุประสงค์ก็จะทำให้เฮือนบุญญาตาล ได้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะครับ และโดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ในการ พัฒนาทั้งในส่วนของราชการ ทั้งส่วนของบ้าน วัดโรงเรียนนะครับ รวมทั้งชุมชน แม่ต๋ำนะครับ ซึ่งในการ เริ่มทำบุญรับขวัญในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น บุญเป็นกุศลนะครับ ที่พวกเราถือว่าได้มาร่วมบุญด้วยกันนะครับ และที่สำคัญก็คือวันนี้ ก็จะมีพิธีนะครับ ทั้งในส่วนของ พิธีพราหมณ์ พิธีสงฆ์นะครับ และพิธีบุญที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ ซึ่งวันนี้ ในนามของ ของผู้แทนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากทาง ท่านเจ้าของเฮือน ล้านนาบุญญาตาลนะครับ ก็ต้องเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันเปิดงานทำบุญรับขวัญ เฮือนบุญญาตาลพร้อมกันณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
นะครับศาสนาปริพัฒน์อินเนี่ยก็คือสหัสนัยนะครับ ก็มีท่านท้าวพันตานะครับ พระคาถาพันนี้ก็คือรจนาออกมาได้ หนึ่งพันพระคาถาพอดี
ตามบุญญตาลของ แต่ละคนที่มีความประสงค์ที่อยากจะให้บุญนั้นนะครับได้เผื่อแผ่เกื้อหนุนไปยังสหธรรมิกก็ดีนะครับหรือกัลยาณมิตรก็ดีนะครับยากที่จะได้นำเรียนถึงกำหนดการ โดยสรุปนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบโดยพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขั้นตอนของการประกอบพิธีนั้น ก็คณะไตร นะครับ โดยคุณบุรีจารุโชติรัตนสกุลพุทธมนต์นะครับจากนั้นก็ได้รับเกียรติจากอีกท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณหัสนัยแก้วกุล นะท่านเป็นประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะวันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนั้นขอทุกท่านได้โปรดพนมมือเพื่อน้อมกายวาจาใจ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับขอเรียนเชิญท่าน เป็นผู้จุด สำหรับพระสงฆ์ รูปที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด นะครับก็ขอเรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพนะครับที่จะได้ที่หลากหลายสีแจกัน ก็เป็นการสร้างความสวยงามนะครับให้เกิดขึ้นได้ เช่นชาติ เมื่อมาอุปสมบทอยู่ใต้ร่มกาสาวพักรวมกันแล้วก็ย่อมให้เกิด
เอกา อันตรายาปิเวนัสสันตุจเตสสะจยสิทธิธนังลาภังโสเทียมภกยังสุขัง
ดอกไม้อันเป็น ยาม วันยวนยี สุดที่คอย กาบ
พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่า อย่าให้ไปฟ้า ข่าวน้องก่อน